แจ้งข่าว แจ้งข่าว ทางธนาคารออมสินให้ยืมเงินพิเศษช่วยคนจน หนึ่งหมื่น บาท เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสินเชื่อดีดีสำหรับพ่อแม่พี่น้อง บ่อยากให้พลาดสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน เพราะในตอนนี้ทางธนาคารออมสินได้มีโครงการสินเชื่อใหม่ให้ยืมเงินพิเศษสำหรับผู้มีบัตรคนจน ในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่อนเดือนละ สองร้อยสี่สิบสอง บาทแค่นั้น ธนาคารออมสินปล่อยให้กู้ยืมเงินสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อสร้างอะเพื่อสร้างอาชีพเพิ่มรายได้สำหรับระยะเวลาในการกู้ ผ่อนแค่ สามถึงห้า ปี ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนแค่นั้น ใช้บสย.ค้ำประกันกู้ หนึ่งหมื่น บาท ผ่อนขั้นต่ำ สองร้อยสี่สิบสอง บาทต่อเดือน ทางด้านผู้อำนวยการธนาคารออมสิน นายชาติชาย พยุหนาวิชัย ได้กล่าวได้กล่าวในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ได้มีมติช่วยเหลือผู้มีความยากจน ที่ลงทะเบียนเพื่อรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จำนวน สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านราย ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การจัดทำแผนการใช้ชีวิต ให้มีความเป็นอยู่ที่ยั่งยืน โดยมีผู้แจ้งความต้องการการพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจำนวน สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านรายกับทางธนาคารออมสิน ซึ่งทางธนาคารออมสินได้ออกมาตรการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน โดยการเป็นแหล่งทุนให้เงินกู้ยืม หนึ่งหมื่น บาท เพื่อนำเงินกู้นี้ไปประกอบอาชีพใหม่ อาชีพเสริม เช่นงานค้าขาย หรืองานบริการต่างๆ โดยผู้กู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ที่มีสัญชาติไทยอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ เมื่อรวมกับอายุผู้กู้กับกับระยะเวลาผ่อนชำระแล้วบ่ให้เกิน เจ็ดสิบ ปี มีการประกอบอาชีพ มีที่อยู่ มีถิ่นที่อยู่อาศัยที่แน่นอนที่สามารถติดต่อได้ หากพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ทางธนาคารออมสินเด้อพี่น้องเอ้ย